สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วก็ลูกศิษย์นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลูกศิษย์ก็จะมาเรียนสักลายมือ แล้วก็นะครับจะทำพิธีนะครับ ก็เรียกว่านำขันครูมาให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วย จริงๆ อาจารย์มงคลต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่ให้เกียรติอาจารย์มงคลเป็นนะครับผู้สอน อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยเป็นคนที่นิสัยคือจะง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่ลูกศิษย์มาบางทีเราก็ใช้วิธีง่ายๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรมากมาย แต่ถ้าลูกศิษย์ที่เขาอยากที่อยากจะทำอยากที่จะมีเป็นพิธีกรรมหรือว่าสิ่งต่างได้ อาจารย์ก็ยินดี เพราะว่าที่อาจารย์ใช้ชีวิตแบบง่ายๆอิสระเนี่ย เพราะว่าลูกศิษย์บางคนพร้อม บางคนไม่พร้อม เราเอาความพร้อมของเขา เราไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นพิธีอะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ดีก็จะติดตัวสิริมงคลตรงนั้นกับลูกศิษย์ตลอดไปนะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณนะ ที่ให้เกียรติอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมากอ่ะนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะขอกล่าวนะตามภาษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะอินดูสัมปสิปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชานามิชานามิข้าพเจ้าอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้นำวิชาความรู้สิ่งต่างๆครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้สอนลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมถ่ายทอดตลอดไปจากวิชาสิ่งต่างที่มีมานมนานอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอประสานประสิทธิ์วิชาสิ่งต่างให้กับลูกศิษย์ให้ได้ดีต่อไปนี้ไม่ว่าจะไปดูพยากรณ์ลายมือไพ่ยิปซีหรือว่าสักลายมือหรือว่าวิธีอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับขอให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมตลอดไปให้ประสบความสำเร็จมีสิ่งต่างที่ดีช่วยเหลือผู้คนไม่ว่าจะเป็นใครสิ่งใดไม่ว่าจะแคว้นไหนหรือว่าสิ่งตำบลหนใดขอให้ประสบความสำเร็จการเงินการทองโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ลูกศิษย์และบุคคลที่ลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขาคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นต่อไปนี้ไม่ว่าจะทำสิ่งใดนะครับจะช่วยเหลือผู้คนให้แคล้วคลาดพยานอันตรายปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างๆไม่สามารถทำร้ายกายกรรมตัวลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและบุคคลที่ลูกศิษย์อาจารย์มงคลไปช่วยเหลือเกื้อกูลทุกคนให้มีสิ่งที่ดีตลอดทุกทิศทุกทางกรณานเถิดสาธุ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 นะขอบคุณมากนะครับขอบคุณจ้ะนะครับมีสิ่งที่ดีนะครับรับขันนะให้เกิดเจริญรุ่งเรืองมีสิ่งที่ดีสิริมงคลทั้งอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วก็ลูกศิษย์ตลอดไปนะนะครับมีสิ่งที่ดีสาธุวันนี้เราก็จะสอนสักลายมือนะครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราได้เรียนลายมือกันไปแล้วนะครับมีความรู้เบื้องต้นในสิ่งต่างๆสักลายมือเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับวิชาต้องบอกไว้ก่อนนะว่า มนุษย์ทั่วไปเนี่ย คือคนทั่วไปเนี่ยเวลาคิดด้วยตัวเองเนี่ยมีความทุกข์มีความกังวลมีความสับสนมีความทรมานใจ การสักลายมือเป็นพิธีรับขวัญรับกำลังใจรับความรู้สึกคนเราเนี่ยพอมีความรู้สึกว่ามีสิ่งที่ดีมีสิ่งที่คาดหวังมีกำลังใจจะเกิดความรู้สึกของตัวเองเนี่ย นะครับจินตนาการตัวเองเนี่ยมาหล่อเลี้ยงความรู้สึกความกังวลความที่มีอยู่ในใจของตัวเองให้มีสิ่งที่ดีๆนะครับเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็คือเหมือนกับการรับขวัญสักลายมือคนเราพอมาสักลายมือเนี่ยเขารู้ว่าอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือว่าลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยทำอะไรก็อาจจะดูจาก YouTube ปากต่อปากหรือว่าเห็นสิ่งต่าง เขามีการคาดหวังตั้งแต่อยู่บ้านของเขาแล้วว่าเขาจะมาสักลายมือนะครับพอมาสักลายมือปุ๊บ จิตของเขาเนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ฝ่ามืออยู่ที่ตัวของผู้สัก เข็มสักสิ่งต่างๆใจจดใจจ่อการคาดหวังช่วงนี้คือการรวบรวมสมาธิของเขาจิตของเขาที่เขาแตกกระเซ็นกลัวสับสนทุกข์ทรมานหรือคาดหวังสิ่งที่อยากจะได้ดีมีโชคมีลาภมีการเงินการงานหรือว่าความเป็นสิริมงคลทุกสิ่งทุกอย่างคาดหวังเพราะฉะนั้นเขาก็ใจจดใจจ่อช่วงที่เราสักเนี่ยสมาธิเขาก็จะอยู่ที่ฝ่ามือของเขากับตัวเราเหมือนกับจิตใจของเขาเนี่ย พยายามที่จะมีความสุขสร้างความรู้สึกสร้างสมาธิมันเป็นเคล็ดลับสิ่งธรรมชาติสิ่งที่เป็นเหนือธรรมชาติก็พลังความดีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในตัวของเราหรือครูบาอาจารย์ของเราตรงนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อและอัศจรรย์ซึ่งขึ้นอยู่กับความดีขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียนสิ่งที่ถ่ายทอดไปแล้วก็ เราไปทำให้ลูกศิษย์ลูกหาสิ่งต่างๆเขามีความสุขเขาก็กลับมาหาเรานี่แหละเพราะฉะนั้นผมจะเฝ้าบอกว่า วิธีการสักของผมเนี่ยเป็นสักพิธี